ฟางหิวจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟางอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มากินเมนูง่ายๆแบบธรรมดาธรรมดาแบบคนปกติกินนะคะ แต่ว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าเห็นในรูปมันน่ากินมากนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ ลองสั่งมานะคะ ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ ร้านนี้ก็คือมาลุ้นด้วยกันว่า มันจะอร่อยไหม แต่หน้าตามันดูดีนะคะ มันก็คือ โฟกัสปะ ยำมาม่าแซลมอนนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ดึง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 มันดูจุ่มจิ๋มแหละ ตามราคานะคะ อันนี้คือ 50 บาทนะคะ เหมือนเดิม สั่งในโรบินฮูด only ค่ะ ช่วงนี้นะคะ อยากช่วยร้าน ให้ร้านได้เต็มๆเลย ไม่ต้องหัก อันนี้คือแบบโปรโมทเต็มที่ไม่ได้แบบว่าเป็น PR โรบินฮูดนะคะ แค่แบบว่า แนะนำเลยมันดี แบบช่วยกัน เราช่วยกันนะคะ ก็ น่ากิน น่ากิน ให้ดูอีกรอบ ให้ดูความน่ากินนี้นะคะ แซลมอนก็คือดูดีนะ ลายดีงาม เห็นไหม คือจุ่มจิ้มก็แบบดูดีอะ เห็นไหม เห็นไหม ให้ดู เป็นตาเสียบ เป็นตาเสียบดื้อ กินเลยแล้วกันเนาะ แบบไม่มีอะไรจะพูดแล้ว อร่อย เฮ้ย รสชาติดี เขามีมะนาวมาให้เพิ่มความเปรี้ยวด้วยอะ เพิ่มดีไหมวะ ก็ดีนะ ได้ไหม อารมณ์แบบวิตามินซี เพิ่มวิตามินซีนะคะ อะไรที่แบบดูมีประโยชน์เราก็ใส่เข้าไป แต่ถ้าแบบเนี่ย ถ้า ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ถ้า มะเขือเทศมันอยู่ในยำอะไรแบบเนี้ย กินได้ มันไม่น่ากลัว เพราะว่ามันมีความคลุกเคล้าแบบ มาแล้ว เราก็กินพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย อร่อย แซลมอน แต่แบบ แซลมอนมัน แบบมันยังไม่ค่อยเด้งอ่ะมันยังไม่ค่อยดูแน่นๆอ่ะหรือว่ามัน ปกติไหมทุกคน ถ้าปกติฟังว่ามันต้องแน่นกว่านี้นะ เหมือนมันไม่สดมากพูดตรง ตามราคาเนาะก็ว่า50 บาท แต่ยำอร่อยก็โอเคนะ คืออยากกินผักอันนี้แต่ทำไมเขาต้องทำชิ้นใหญ่ขนาดนี้ เราต้องยัดไปอย่างนี้เลยด้วย ลองดูนะคะ ว่าสามารถยัด ผักกาดหอมได้หรือไม่ เราไม่กินได้มะเขือเทศชิ้นบาง เหมือนฟางเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดอ่ะกินรีบอ่ะ ถ้ามันอร่อยจะกินแบบรีบๆอ่ะ แล้วพอเคี้ยวไม่ละเอียดมันเริ่มจุกแล้วอ่ะมันเริ่มแน่นท้องแล้วอ่ะ ยัดเข้าไปเลยแล้วกัน อ๋อมันอยากเกินเปล่า อืม อืม เอา อืม แล้วอันนี้จะกินให้เกลี้ยงเลย ไม่เห็นไหมจะหมดแล้ว เริ่มอิ่มอ่ะ แซลมอนหมดก่อนไม่ได้ โอ้ย ไหวไหมเนี่ยมะเขือเทศเหลืออีกตั้ง2 ชิ้นน่ะ
คอนเทนต์มะเขือเทศอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ มันมาด้วยเฉยๆแต่ว่าจะกินให้หมด เอาให้หมดอันนี้กินได้มันยำมาแล้วอร่อย
ถึง10 นาทีไหมในคลิปกินคลิปนี้
อะไรนะ
ถึง10 นาทีไหมเนี่ย
เออจะหมดแล้วอ่ะ ถึง
ถึงเหรอ อันนี้เกิน10 นาทีอะกำลังกิน
เอ๊ะพี่มาหามา ลงให้หน่อย
โตเกียวยักษ์ ร้านโตเกียวยักษ์ไหม
ถ้ามีร้านเดียวอันนั้นก็ได้ เอา ต้นตำรับอะ นี่คือสั่งโตเกียวมากินเองนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าแค่นี้จะอิ่มเด้อ มันจะอิ่มแค่เดี๋ยวกินก่อน มันจะอิ่มแค่ประมาณ15 นาทีอะ แบบปะ กินหมดเย้ นี่มันจานแรกที่ ทุกคนเห็นเรากินหมดเย่ ประมาณค่ะ
เอากี่อันนะ เอากี่อัน
อันเดียวดิมันตั้งกี่บาท
ไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใส่50อะ50หรือ60วะ โอ้ ซดน้ำก็ไม่ไหวนะทุกคนมันเค็มอ่ะ หมดเดี้ยง อันนี้กินหมดเย้ เก่งมากค่ะชมตัวเอง
กลาง59
ก็ หมดแล้วนะคะยำมาม่าแซลมอนจากร้าน จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเขียนไว้ให้ ก็ ไปสั่งกันได้ค่ะ อยู่แถวดอนเมือง ในโรบินฮูดนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะอิ่มแล้วเดี๋ยวรอกินโตเกียวอีกถ้าขยันจะมาถ่ายนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟางด้วยเนาะจะได้มาหิวบ่อยๆนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ตุ้ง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 